อ่ะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะครับ วันนี้ต้าไปถ่ายนะครับ จะมาสอนเพื่อนนะครับทำโทนกางเต็นท์กันนะครับ ครับสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการต้าไปถ่าย Channel นะครับ อ่าวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนนะครับ แต่งโทน สไตล์กางเต็นท์กันนะครับ ก็ โทนกางเต็นท์นะครับ ก็เป็นโทนที่ผมได้ไปถ่ายที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าแคมป์คาเฟ่นะครับ อยู่แถวๆย่านอารีนะครับ ก็อยู่แถวๆกัมคาเฟ่นะครับ ก็เป็นสไตล์แบบคาเฟ่นะครับ เป็นสไตล์แบบกางเต็นท์นะครับ เป็นสไตล์แบบจะออกแนวมินิมอลมินิมอลนะครับ ออกเป็น clean นะครับ ก็เดี๋ยวไงนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Channel ต้าไปถ่ายด้วยครับสำหรับการแต่งโทนกางเต็นท์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไป อ่าก็ให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Lightroom ขึ้นมาเนาะเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เราจะนำมา process วันนี้นะครับ อันนี้คือ พี่กี้นะครับ ก็เป็นนางแบบรุ่นพี่ที่ผมเชิญมาเป็นแบบให้นะครับ อ่า อันดับแรกเนาะ ไม่เสียเวลาครับ develop กันเข้ามาเลย อ่ะ ทีนี้ ผมจะมาทำที่ อ่า basic ก่อนเนาะ basic ก่อน อันดับแรกผมจะ ลด exposure ลงนิดนึง อ่ะประมาณนี้ โอเค ไฮไลท์ ดึง detail กลับมาหน่อย ลบหกสิบ Shadow เปิด Shadow ขึ้นมาสัก สักประมาณสิบนะครับห้าไว้ ผมเปิดไว้ขึ้นมา สัก ยี่สิบสอง ส่วน Black Black ผมบวกเพิ่มยี่สิบนะครับอ่าทีนี้ texture ผิวนะครับ ผมก็ให้เนียนไปสัก ยี่สิบ clarity ผมให้เนียนทั้งภาพนิดนึงลบยี่สิบไป อันนี้ผมก็ลบห้าให้มันออกแนวฟุ้งๆ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะเสร็จแล้วเนาะแล้วก็มาที่ tone curve เหมือนเดิมครับ ปรับไปเลย สามจุด ปั๊บแค่นี้ ดึงขึ้นมา อ่ะประมาณนี้ก่อน นี้ผมดึงลงมานิดนึง โอเค ผมก็จะดึงขึ้นไป ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ดึงลงมานิดนึง อ่ะประมาณนี้ โอเคตรงนี้ฟุ้งๆละ ทีนี้ก็มาทำตรงนี้ต่อนะครับ อ่ะ ลบสาม light เพิ่มมาบวกสอง อันนี้ ครับ บวกไม่เยอะบวกหกไป ลบมาสักลบสิบสามนะครับ โอเค Color ต่อทีนี้อ่ะสีแดง อัพสีแดงเข้าไปอ่าให้ปากชมพูให้ปากมีสีสันหน่อยกับดอกไม้โอเค ทีนี้ สีส้มผมบวกมาทางนี้นิดนึง อ่ะ บวกให้ผิวติดแบบออกอมเหลืองๆส้มๆนิดนึงครับ แล้วก็ส่วน ความสว่างผมดึงมาสักสิบห้าเพราะกี้แก ออกผิวแบบขาวๆอยู่แล้วนะครับก็ดึงมานิดเดียว โอเค ส่วนในตรงของ Yellow ดึงติดลบสักยี่สิบประมาณนี้ ก็ ลบสีอ่าลบ saturation สักลบสิบห้า สีเขียวผมไม่ต้องทำอ่ะสีตรงอื่นโอเค ต่อไปผมก็จะมาที่ calibration นะครับ อ่ะ สีเขียว อ่ะผมจะดึงมาทางสีชมพูดีกว่าสัก บวกห้าไปดูว่าโอเคไหมอ่ะบวกเจ็ดไปประมาณนี้ ทีนี้อ่าฮิวสีของ Green Primary นะครับผมจะดึงมาสัก อ่าสามสิบบวกสามสิบไปแล้วก็ติดลบไปสักสิบห้าครึ่งหนึ่งของสามสิบนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมลอง ลบมันสักลบสามของ Blue Primary นะครับให้ออกแบบ ผิวชมพูนิดนึงแล้วก็บวกไปยี่สิบความเข้ม saturation นะครับ โอเค แล้วก็ดึงสีส้มมาสักบวกสอง บวกหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เสร็จไปตรงนี้ เดี๋ยว ต่อไปผมจะมาทำที่ color grading ผมจะเริ่มที่ highlight ก่อน อ่ะ ผมจะให้ออกแบบ ฟ้าๆหน่อยตรงไฮไลท์นะครับ ฟ้าอ่ะสัก บวกเจ็ดแค่นี้ ส่วน shadow shadow ออกติดสี นะครับ shadow ออกติดสีประมาณ อ่ะให้ตรงข้ามเราออกสีส้มเหลืองดีกว่า โอเคประมาณนี้แล้วก็ลบ ตรงนี้ลงมา ไม่ต้องลบเยอะนะครับลบสักลบสิบสาม อ่ะ สุดท้ายที่ผมจะมาทำก็คือเอฟเฟกต์นะครับผมจะเพิ่ม gain เข้าไป ผมจะเพิ่ม gain มาสักสี่สิบ ดูดิว่าเยอะไหม อาจจะช้าหน่อยนะครับ before after กันหน่อยสิ โอเค ผมจะกลับมาที่ basic หน่อยนะ ลบ saturation ลงไปสักลบห้า บวก hue มาสัก เอ้ย บวก vibrance ลง ขึ้นมาสักสิบสี่นะครับ อ่ะ ไม่พอใจก็เดี๋ยว ลอง อ่ะ ผมจะเพิ่ม contrast มานิดนึง สักบวกสอง exposure ดึงกลับนิดหน่อย ให้มันสว่างนิดนึง โอเค สิบประมาณนี้ อ่ะ ผมก็จะได้โทนประมาณนี้แล้วนะครับ โทน อ่ะ กางเต็นท์นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะลอง sync ดูนะ สามรูป ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย อ่า โอเค ดู before after หน่อย โอ้ย คอมช้ามากเลยจ้า โอเค อ่ะ ผมชอบแล้วโทนนี้ผมชอบแล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ ผมเรียบร้อยครับ โทน กางเต็นท์นะครับ อ่ะ ลืมบอกชื่อโทน อ่ะ โทนนี้ผมตั้งชื่อไปเลยว่าโทนกางเต็นท์นะครับ อ่ะ ก็เพื่อนก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะ โอเคครับ เพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำโทนกางเต็นท์นะครับ เทคนิคง่ายๆที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถแต่งรูปภาพในสไตล์ที่เพื่อนๆชื่นชอบได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากต้าไปถ่ายด้วยครับสำหรับ อี พี หน้านะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือเพื่อนๆต้องการให้ทำคลิปไหนๆนะครับ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างใต้คลิปได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ